สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่แบบมันซ้อนกันอยู่ระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องลึกลับนะคะ นั่นก็คือวัตถุพยานต้องอาถรรพ์ค่ะ คือมันไม่ใช่ของกลางธรรมดาธรรมดาที่ตำรวจเจอในที่เกิดเหตุ แต่เป็นของที่เคยอยู่ในเหตุการณ์โศกนาฏกรรมรุนแรงมากๆ จนคนเชื่อกันว่ามันมีพลังงานหรือเรื่องราวบางอย่างติดอยู่ด้วย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้งรายงานคดีเก่าๆ บทวิเคราะห์เชิงจิตวิทยา ไปจนถึงบันทึกของคนที่เขาศึกษาเรื่องเหนือธรรมชาติเลย ซึ่งมันก็ชวนให้เราสงสัยนะคะว่า ไอ้เส้นแบ่งระหว่างความเชื่อเรื่องอาถรรพ์กับผลกระทบทางจิตวิทยาที่มันซับซ้อนมากๆ เนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่
น่าสนใจมากครับ เพราะปกติในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย พยานวัตถุคือสิ่งที่น่าเชื่อถือที่สุดแล้ว มันไม่มีอารมณ์ มันโกหกไม่เป็น ความจริงมันถูกฝังอยู่ในตัวมันเอง แต่ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้มันกลับตาลปัตรเลย คือจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อวัตถุพยานที่ควรจะนิ่งและเป็นกลางที่สุด กลับส่งผลกระทบที่อธิบายไม่ได้ต่อจิตใจของคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องซะเอง
โอ้โห เปิดมาได้น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่เคสคลาสสิกที่สุดเคสหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยเลยดีกว่า อาถรรพ์สมบัติแผ่นดินจากการปล้นกรุวัดราชบูรณะที่อยุธยาปีพศ 2500 ค่ะ
อ๋อ เรื่องนี้ดังมากเลยครับ
ใช่ค่ะ คือเหตุการณ์เนี้ยมีคนร้ายไปลักลอบขุดกรุในพระปรางประธาน ซึ่งข้างในเนี่ยมีมหาสมบัติที่พระเจ้าสามพระยาทรงอุทิศไว้เป็นพุทธบูชาอยู่ ลองนึกภาพตามนะคะ ทองคำหนักเป็นร้อยกิโลกรัมที่อยู่ในที่มืดมาหลายร้อยปี ถูกเอาออกมา
แล้วสิ่งที่ตามมามันไม่ใช่ความร่ำรวยเลย แม้แต่นิดเดียว แต่เป็นหายนะล้วนๆ ตามบันทึกคำให้การของคนที่ถูกจับได้เนี่ย เขาเล่าว่าโจรบางคนอยู่ๆ ก็เกิดอาการเหมือนคนบ้าไปเลย
ใช่ค่ะ ที่พีคที่สุดคือ มีคนหนึ่งเอามงกุฎทองกับพระแสงขรรค์ก็คือดาบกษัตริย์ที่ขโมยมา ไปสวมแล้วรำอยู่กลางตลาดหัวรอเลยค่ะ แบบเหมือนหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่ง
โห อันนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ
รับของโจรด้วย ร้านทองที่รับซื้อแล้วหลอมสมบัติพวกนั้นไปเนี่ย ไม่ถึงปีก็เกิดไฟไหม้ร้านวอดวายหมดเลย แล้วคนในครอบครัวของผู้ที่เกี่ยวข้องก็ทยอยเสียชีวิตแบบแปลกๆกันไปอีก ซึ่งมันตรงกับตำนานคำสาปเป๊ะๆเลย
ในทางมนุษยวิทยาเนี่ย สิ่งของพวกนี้มันไม่ใช่แค่ทองคำไงครับ แต่มันมีสถานะทางจิตวิญญาณ ติดตัวมาด้วย การที่โจรลดทอนคุณค่าของศักดิ์สิทธิ์ ให้กลายเป็นแค่ของซื้อของขาย มันคือการปะทะกันของระบบความเชื่อที่รุนแรงมาก โดยเฉพาะพระแสงขรรค์ที่ว่านั่น มันไม่ใช่แค่ดาบ แต่เป็นหนึ่งในเครื่องราชกุฏภัณฑ์ เป็นสัญลักษณ์แทนอำนาจของสถาบันกษัตริย์เลย การที่คนธรรมดาเอาไปรำเล่นกลางตลาด มันคือการลบหลู่เชิงสัญลักษณ์ที่รุนแรงที่สุด ซึ่งอาจจะทำให้สภาพจิตใจของคนคนนั้นพังทลายลงไปเลยก็ได้
ประเด็นเรื่องสถานะของวัตถุที่ว่านี่น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วถ้ามันไม่ได้เป็นของสูงส่งแบบสมบัติกษัตริย์ล่ะคะ แต่เป็นของที่ถูกสร้างมาเพื่อทำเรื่องร้ายๆ โดยตรงเลย อย่างดาบประหาร มันจะส่งผลคล้ายๆกันไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ซึ่งมันก็มีเรื่องเล่าทำนองนั้นจริง ๆ ในสมัยอยุธยาเนี่ยเขาเชื่อกันว่า ดาบที่ใช้ประหารนักโทษ จะดูดซับเอาความแค้นของวิญญาณเอาไว้ จนเพชฌฆาตต้องมีพิธีเซ่นไหว้ดาบตลอด เพื่อไม่ให้วิญญาณเหล่านั้นมาทำร้ายตัวเองหรือครอบครัว มันสะท้อนว่าแม้จะเป็นการทำตามหน้าที่ แต่การพรากชีวิตคนมันทิ้งอะไรบางอย่างไว้กับเครื่องมือที่ใช้เสมอ
พอมาถึงยุคใหม่ที่เปลี่ยนจากดาบเป็นปืน ผลกระทบทางใจก็ยังอยู่ชัดเจนมาก มีกรณีของคุณชาวเรศจารุบุญ เพชฌฆาตคนสุดท้ายของไทยที่ใช้วิธียิงเป้า ท่านต้องรับผิดชอบชีวิตนักโทษไป 55 คน แล้วท่านเคยให้สัมภาษณ์ว่า ภาพและเสียงในวินาทีสุดท้ายของนักโทษแต่ละคนน่ะ มันยังตามมาหลอกหลอนท่านอยู่เรื่อย ๆ เลย
ในทางจิตวิทยา สภาวะที่คุณชาวเรศเจอนี่ชัดเจนมากครับ เขาเรียกว่า secondary traumatic stress หรือความบอบช้ำทางใจทางอ้อม คือถึงเราจะไม่ได้ถูกกระทำโดยตรง แต่การเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ที่รุนแรงซ้ำๆ มันก็ทำลายสภาพจิตใจเราได้เหมือนกัน ส่วนตัวอาวุธเองก็อาจจะทำหน้าที่เหมือนเป็นวัตถุที่เก็บกักความทรงจำหรือ memory storage ของเหตุการณ์นั้นๆ ไปโดยปริยาย
ความน่ากลัวมันไม่ได้อยู่แค่กับอาวุธด้วยนะคะ มันลามไปถึงยานพาหนะก็มี อย่างเคสของเจมส์ดีนกับรถ Porsche 550 Spider ของเขาที่ชื่อว่า Little Bastard
อ๋อ คันนี้ดังมาก
ใช่ค่ะ คือหลังจากที่เขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถคันนี้ชิ้นส่วนต่างๆ ของรถที่ถูกแยกขายออกไปเนี่ย กลับสร้างโศกนาฏกรรมต่อไม่หยุดเลย เช่น คนที่ซื้อเครื่องยนต์ไปใส่รถแข่งของตัวเอง ก็เสียชีวิตในสนามแข่ง คนที่ซื้อเกียร์ไปก็เกิดอุบัติเหตุจนบาดเจ็บสาหัส
โห นี่มันเหมือนกับว่าความรุนแรงของอุบัติเหตุครั้งแรก มันถูกอัดเข้าไปในชิ้นส่วนรถ แล้วก็ส่งต่อคำสาปนั้นไปให้เจ้าของคนต่อไปเรื่อย ๆ เลยนะเนี่ย
มีอีกคันที่เรื่องราวน่ากลัวกว่านั้นอีกค่ะ เป็นรถตำรวจเก่ารุ่น Dodge 330 ชื่อเล่น Golden Eagle บันทึกระบุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ3นายที่เคยขับรถคันนี้ ต่างก็ลงเอยด้วยการฆ่าคนในครอบครัวตัวเอง แล้วก็ฆ่าตัวตายตามไปทั้งหมดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ สามคนเลยเหรอครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วนะ นี่มันเป็นความผิดปกติทางสถิติที่น่าขนลุกมาก เหมือนกับว่าตัวรถเองกลายเป็นตัวกระตุ้นสภาวะทางจิตใจอะไรบางอย่างเลย
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นพอรถถูกขายต่อไปให้คนทั่วไป เจ้าของใหม่ก็เจอแต่เรื่องประหลาด ประตูรถเปิดปิดเอง พวงมาลัยล็อกเองตอนขับอยู่บนไฮเวย์ ที่สยองที่สุดคือ มีคนพยายามจะทำลายรถคันนี้ทิ้ง แต่ก็เกิดอุบัติเหตุแปลกๆ ตายกันไปอีก บางคนโดนฟ้าผ่า บางคนรถไปชนกับ10ล้อจนหัวขาด คือเหมือนรถมันไม่อยากให้ใครมาทำลายมัน
ฟังดูแล้วเหมือนวัตถุมันมีเจตนารมณ์ของตัวเองเลย ซึ่งมันพาเราไปสู่วัตถุอีกประเภทที่ดูภายนอกเหมือนจะไม่มีพิษมีภัยอะไรเลย แต่เรื่องราวกลับน่ากลัวที่สุด
สองสามีภรรยานักปีศาจวิทยาบอกว่าจริง ๆ แล้ว ตุ๊กตาตัวนี้ไม่ได้ถูกสิงโดยวิญญาณเด็กผู้หญิงนะ แต่เป็นปีศาจที่แค่ใช้รูปลักษณ์ที่ดูไร้เดียงสาของตุ๊กตาเป็นเหมือนประตู เพื่อเข้ามาหลอกล่อมนุษย์
เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากเลยมุมมองของความชั่วร้ายนะ คือใช้สิ่งที่คนน่าจะไว้วางใจที่สุด มาเป็นช่องทางทำเรื่องที่เลวร้ายที่สุด
เรื่องที่เกิดขึ้นกับแอนนาเบลนี่มันเหนือธรรมชาติมากๆค่ะ มีตั้งแต่ตุ๊กตาย้ายที่เองได้ ข้ามจากห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่งทิ้งโน้ตข้อความลายมือเด็กไว้บนกระดาษหนัง ทั้งๆที่ในบ้านไม่มีกระดาษแบบนั้นเลย แต่ที่หนักที่สุดคือมันทำร้ายคนค่ะ มีพยานชื่อลู เขาถูกทำร้ายจนเกิดเป็นรอยข่วนลึก3รอยบนหน้าอก แต่ที่แปลกคือแผลพวกนั้นมันหายไปเองหมดเกลี้ยงภายใน 48 ชั่วโมง ซึ่งมันผิดหลักการแพทย์โดยสิ้นเชิง
โห
แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าว่าเคยมีวัยรุ่นไปลบหลู่ตุ๊กตาที่พิพิธภัณฑ์ พอขี่มอเตอร์ไซค์กลับออกมาก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตคาที่เลย
จากที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ย มันเหมือนกับว่าวัตถุบางชิ้นมันมีความผูกพันทางพลังงานอะไรบางอย่างที่รุนแรงมาก จนส่งผลกระทบออกมาในโลกกายภาพได้จริง
ใช่ค่ะ แล้วถ้าความอาถรรพ์พวกนี้มันข้ามมาอยู่ในโลกของเทคโนโลยีบ้างล่ะคะ มันมีเคสในไทยที่ดังมาก ๆ คือเรื่องคุณแนน ที่โทรศัพท์เข้าไปในรายการวิทยุที่เชียงใหม่เมื่อปี 2540 แล้วเล่าว่าตัวเองเพิ่งถูกฆาตกรรมบนถนนสายเชียงใหม่ดอยสะเก็ด เสียงในสายมันจะขาดขาดหายหายตลอดเวลาแล้วก็ตัดไป
ๆ โอ้แค่ฟังก็ขนลุกแล้ว แล้วเรื่องนี้มันพีคตรงไหนครับ ถึงได้กลายเป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้
มันพีคตรงที่ว่าหลังจากนั้นมีคนไปเจอศพผู้หญิงตรงตามที่คุณแนนเล่าไว้ทุกอย่างจริง ๆ ค่ะ และจุดที่น่ากลัวที่สุดคือ จากการชันสูตรตำรวจยืนยันว่าเธอเสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้ว
ก่อนที่จะมีการโทรศัพท์เข้าไปในรายการวิทยุเสียอีก
สุดยอด คือเรามีการสื่อสารจากคนที่ตายไปแล้ว ซึ่งถูกยืนยันด้วยหลักฐานในโลกความจริง ถ้ามองในมุมของคนศึกษาเรื่องพวกนี้นี่คือหลักฐานชั้นดีเลยนะ ในทางปริจิตวิทยา เขาจะมีทฤษฎีว่าวิญญาณอาจจะใช้พลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ EMF ในการแทรกแซงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อสื่อสารได้
อืม
แต่อีกมุมหนึ่งถ้ามองแบบนักจิตวิทยา เขาอาจจะบอกว่ามันอาจจะเป็นแค่ความผิดพลาดของระบบโทรศัพท์ หรือ glitch ที่ดันเกิดขึ้นพอดีกับช่วงเวลาที่มีคนเจอศพ แล้วสังคมก็เอามาผูกเรื่องกันเอง เพราะจิตใจคนกำลังโศกเศร้ากับข่าวร้ายนั้นอยู่
เอาละค่ะ มาถึงคำถามสำคัญที่สุดเลย แล้วไอ้ปรากฏการณ์ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย ในเชิงจิตวิทยาแล้วมันทำงานยังไง ทำไมคนเราถึงรู้สึกได้ว่าวัตถุบางชิ้นมันมีอาถรรพ์คะ
นักจิตวิทยาเขาก็พยายามหาคำอธิบายเรื่องนี้กันอยู่หลายทฤษฎีเลยครับ ทฤษฎีแรกเรียกว่า linking objects หรือวัตถุเชื่อมโยง คือเวลาเราสูญเสียคนรักไป เรามักจะเก็บของของเขาไว้เพื่อเป็นตัวแทนความสัมพันธ์ มันช่วยเยียวยาจิตใจเราได้ แต่ในบางกรณีที่กระบวนการโศกเศร้ามันไม่จบลงอย่างที่ควรจะเป็น ของชิ้นนั้นอาจจะกลายเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่า ผู้ตายยังอยู่กับเราผ่านของชิ้นนั้นได้
เหมือนกับว่าความผูกพันของเราเองนั่นแหละที่ไปชาร์จพลังให้กับของชิ้นนั้น
ถูกต้องเลยครับ อีกทฤษฎีที่ใกล้ตัวเราเข้ามาหน่อยก็คือ magical thinking หรือความเชื่อเชิงเวทมนต์ มันคือความรู้สึกที่ว่าของบางอย่างนำโชคดีหรือโชคร้ายมาให้เราได้ เช่น เรามีปากกานำโชคที่ต้องใช้ตอนสอบ หรือความเชื่อที่ว่าของจากที่เกิดเหตุมันปนเปื้อนความโชคร้ายมาด้วยทำให้เราไม่อยากยุ่งกับมัน
แต่ในบรรดาข้อมูลที่ได้มาทั้งหมด มีทฤษฎีหนึ่งที่ดิฉันว่ามันน่าทึ่ง แล้วก็พยายามจะอธิบายปรากฏการณ์นี้แบบกึ่งๆ วิทยาศาสตร์เลยนะคะ เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน เขาเรียกว่า Stone Tape Theory หรือทฤษฎีเทปหิน
ใช่ครับ ทฤษฎีนี้เป็นที่นิยมมากในหมู่นักสืบสวนเรื่องเหนือธรรมชาติ แนวคิดหลักของมันก็คือ สสารต่างๆ รอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นหินไม้หรือโลหะ สามารถบันทึกพลังงานจากอารมณ์ที่รุนแรงสุดขีดของมนุษย์เอาไว้ได้ เหมือนกับการอัดเสียงลงบนเทปคาสเซ็ตนั่นแหละครับ พอมีเหตุการณ์รุนแรงมากๆเกิดขึ้น เช่นการฆาตกรรม ความกลัว ความเจ็บปวด ความแค้น พลังงานมหาศาลเหล่านั้นจะถูกประทับลงไปในกำแพง พื้นหรือวัตถุที่อยู่ในบริเวณนั้น
แปลว่า สิ่งที่คนเห็นหรือได้ยิน อาจจะไม่ใช่ผีที่มีสติรู้คิด แต่เป็นแค่การฉายซ้ำหรือ playback ความทรงจำที่มันฝังอยู่ในวัตถุ เหมือนเราเปิดเทปม้วนเดิมซ้ำไปซ้ำมาอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่อาจจะเป็นคำอธิบายว่าทำไมบางที่ถึงมีผีเจ้าที่ที่ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆในเวลาเดิมๆ เช่น เสียงคนเดินลากโซ่ตรวนตอนเที่ยงคืนในคุกเก่า หรือเสียงเด็กร้องไห้ในบ้านร้าง มันอาจจะไม่ใช่วิญญาณที่มีตัวตน แต่เป็นแค่ภาพสะท้อนของอดีตที่ถูกฉายวนซ้ำๆอยู่ในสถานที่นั้นนั่นเอง
วันนี้เราได้เดินทางผ่านเรื่องราวของวัตถุธรรมดาธรรมดาที่กลายเป็นของต้องอาถรรพ์ตั้งแต่สมบัติชาติดาบประหารรถยนต์ ไปจนถึงตุ๊กตาและคลื่นวิทยุ ได้เห็นทั้งคำอธิบายในมิติที่เหนือธรรมชาติ ไปจนถึงหลักการทางจิตวิทยาที่น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะมองว่าเป็นเรื่องอาถรรพ์หรือเป็นแค่ผลกระทบทางจิตวิทยาที่ซับซ้อน สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ของพวกนี้มันมีอำนาจเปลี่ยนชีวิตคนได้จริง ๆ นะครับ พอใครได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยแล้ว ชีวิตมักจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย มันแสดงให้เห็นความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งมากๆ ระหว่างคน ของ และความทรงจำ
ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจเอาไว้ให้คิดต่อนะคะ ถ้าทฤษฎีเทปหินเป็นเรื่องจริง แล้ววัตถุทำได้แค่ฉายซ้ำความทรงจำในอดีต นั่นก็แปลว่าความชั่วร้ายจริง ๆ มันไม่สามารถสิงสู่อยู่ในวัตถุได้ แต่เป็นแค่เสียงสะท้อนของมันเท่านั้น แล้วเราจะอธิบายกรณีอย่างตุ๊กตาแอนนาเบลที่ดูเหมือนจะตอบโต้กับคนได้ยังไงคะ หรือในอีกกรณีหนึ่งคือคดีชายหน้าซีด ที่พยานวัตถุชิ้นเดียวคือภาพวาดของเด็ก5 ขวบที่รอดชีวิตจากการฆาตกรรมพ่อแม่ เขาวาดภาพชายร่างสูงหน้าซีดที่อยู่ในเหตุการณ์ ภาพวาดนั้นเป็นแค่การฉายซ้ำความทรงจำที่เลวร้ายของเด็ก หรือว่ามันบันทึกภาพของบางสิ่งที่อยู่เหนือคำอธิบายกันแน่ค่ะ